เรื่องน่ารู้ที่หลายคนไม่รู้กับยาปลูกผมสุดฮิตหรือ finasteride มีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ หลายท่านใช้ยา finasteride และไม่รู้ว่าข้อควรระวังมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับถ้าท่านอายุเกิน หกสิบ ปีเนี่ย การขับยาเนี่ยจะน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยโดสจะต้องเปลี่ยนไม่เหมือนกับตอนอายุช่วง สามสิบ หรือก่อน หกสิบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลัง หกสิบ ปีท่านต้องระวังนะครับที่สองก็คือว่าถ้าท่านต้องการมีบุตรนะครับมีผลกับสเปิร์มนะครับถ้าท่านไม่อยากให้เอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นเนี่ยท่านควรหยุดตามทฤษฎีทางการแพทย์เนี่ยสามสิบวันแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยเพื่อความ safe ขอหยุดไว้สามเดือนเรื่องที่สามที่ท่านจะต้องระวังเลยว่าผลข้างเคียงไม่ได้เกิดขึ้นทุกเคสโดยเฉพาะเรื่องสมรรถภาพทางเพศ เกิดผลได้หลังจากที่ท่านทานไปแล้วเนี่ยเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และข้อสุดท้ายนะครับเรื่องที่ท่านจะต้องรู้คือถ้ามีผมเส้นเล็กมีผมบาง finasteride สามารถช่วยชะลอการร่วงของเส้นผมแต่ไม่สามารถ stop การร่วงของเส้นผมได้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนท่านทาน finasteride นะครับไม่ใช่ยาสามัญประจำบ้านท่านควรปรึกษาแพทย์เท่านั้นนะครับ